ดิน แยก แตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ฟื้นมองไร นา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โทเวนบันดาล ให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกล้ำอุรา ไร ปอแห้งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เว้นสาบ บาปนำโอเว้นซ้ำกระนำ คำอีกหน น้ำนา ป่ารวม ท่วมปีปน บ่าเบื้องบนนุนซ้ำประดัง โท เทวดา ท่านจะรู้ไหม ว่า พวกข้าเส สัง น้ำแล้ง ขาดนา น้ำตาหลัง กลับประดังท่วมทนอีกที ทน อยู่สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยค่ะ โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที ไม่มีข้าวจะกิน น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจหลัง ริน แม้ชี พมาลาย นอนใต้ดิน ช่วยฟังดินนึกว่าเอาบุญ ทน อยู่ สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยค่ะ โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที่ ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เหลือใจหลังริน แม้ชีพมาลาย นอนใต้ดิน ช่วยฟังดินนึกว่า เอาบุญ